สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงสหัสสมะพินิมมิตะสาวุทันตัง ครีเมขลังอุทิตะโคระสะเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมะพิยุชิตะสัพพรัตติง โครัมปนาละวะกะมัคคะ มะทัตทะยักขัง ขันตีสุทันตวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาราคิริง คชวรังอติมัตตะภูตัง ทาวคิ จักกะ มะสะนีวะ สุธารุณันตัง เมตัมพุเสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตตะขัคคะมะติหัตถสุธารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกัฏฐมุทรัง อิวะคัพพินียา จินจายะ ทุฏฐวจนัง ชนะกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกทาวะ มติสัจจะกะ วาทะเกตุง วาทาปิโร ปิตะมะนัง อติอันทภูตัง ปัญญาปทีปะชะลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระพุชเคนะทมาปยันโต อิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกคาหะทิฏฐิภุชะเคนะสุทัฏฐาหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติมิธิภกาพิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานะเนกะวิวิธานิ จุปัทวานิโมกขังสุขังอธิคะเมยะนโรสปัญโย มหากรุณานิโก นาโถหิตายะสัพพปานินาง ปุเรตวาปารมีสัพพาปโต สัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหนตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักกยา นางนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปาราชิตปัลลังเกสีเส ปะทะวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโตปโมทติ สุนักขัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุฏฐิตัง สุขโน สุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพรหมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะละพันตัตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต สิบสี่ ปัตติทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันเตปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปตีอุปาสกาคามาจะเทสานิคะมาจะอิสราสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอะทะโวปะปาติกา นินยานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขยังถาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุ รักขตุสัมธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฑทิงสัมปาปุเนยมาธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวะ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมธานิงมาตาปิตาจะอัตรชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา สิบห้า เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยัมปตาจนิพยาโลกัปปตาจนิโสกาโหนตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะ สัมปัตติสิทธิยาทานังทา Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สิบหก สุมังคลคาถา Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สวดจบเวลาประมาณตีห้าห้าสิบห้า